<laughs> เติมพลังแล้วก็ไป แล้วก็เดินไป เดิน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  เดินไป เดินไป หมดยังคะ หมดยังคะ อ่ะต่อไหมมัมมัมต่อไหม หมดยัง ยัง เดินต่อไป วิธีการกินข้าวแบบน้องฮันนี่นะคะ ก็ชีวิตก็จะประมาณนี้อ่ะหมดแล้ว <laughs> ปากแล้ว จะเช็ดก็ต้องแบบเดอะแฟตนิดนึงนะถ้าหมามาจะเช็ดหมามาก็ต้องไวนิดนึง <laughs> ปากมอมเหมือนหนู มาแน่ มาให้หมามาเช็ดปากหน่อยสิ เช็ดปากหน่อยเขาเช็ดปากหน่อยโอ้จุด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 เสร็จแล้ว กินต่อ ไหมไม่กินอ่ะไปเดินผ่านไป หมดรอบค่ะ <laughs> ช้าค่ะ มามามารอบนี้กินค่ะรอบนี้กินนี่น่าจะ